วันนี้นะครับนะ นะครับ หัวลูกนิมิตของเรานะครับ ก็ออกอาการนะครับ วันนี้นะครับนะ ออกอาการร้อนๆ หนาวๆ แล้วนะครับ ตอนนี้นะ อ้าว นะ อ้าว นะ หัวลูกนิมิตก็สั่งลูกสั่งเมียไว้เลยนะ ลูกจะเอาไปไว้วัดหรือยังไงนะ เมียถ้าติดคุกจะยังไง จะให้เขาเซิงท่าหรือยังไง จะให้เขาซี้ท่าซี้คอยบ่หรือยังไงนะ เดี๋ยวก็จะได้ผัวใหม่นะ เดี๋ยวเขาจะลืมมึงนะ ทีนี้นะ เดี๋ยวกูจะถ่ายคลิปไว้ให้มึงดูนะ <laughs> อยู่ในคุกนะ <laughs> นะครับ พี่น้อง FC รอดยากครับ กูบอกไว้เลยรอดยากนะ มันชักหลายกรรมหลายเวรซะเหลือเกินนะ โอ้ย รอดูคนมากราบตีนนะครับ พี่น้อง FC นะ เก่งแต่ในหน้าจอครับพี่น้อง <laughs> เก่งแต่ในหน้าจอครับ เดี๋ยวใบประกอบวิชาชีพก็จะปลิวแหว่งแล้วนะครับ เหมือนยาคูไม่มีบาทเลยนะครับ ทีนี้จะไปทำมาหาแดกยังไงครับทีนี้ เดี๋ยวเขาร้องไปที่สภาทนายความแล้วนะ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีคนร้องเข้าไปแล้วนะ เขาร้องยำเข้าไปอีกล่ะครับ พี่น้องเอ๋ยนะครับ ตายแน่นอนล่ะครับนะ แล้วอีหยวกเน่าก็อะไรครับ ตุ้มๆ ต่อมๆ แล้วครับ ใจแล้วครับทีนี้ อะไรครับ จะได้จ้างทนายคนใหม่แล้วนะครับนะ มันจะเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว แล้วก็ใบประกอบวิชาชีพมัน เขาก็จะยึดใบประกอบวิชาชีพมันแล้วครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ ตอนนี้ก็ออกอาการดิ้นๆ นะครับ ดิ้นทุรนทุรายแล้วนะครับนะ หัวร้อนแล้วนะครับ นี่นะครับนะ เป็นทนายนะครับ ตอนนี้นะครับ ทำไร้สาระแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> ทำไร้สาระแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับนะ นี่นะครับ อย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะ <laughs> นะครับเนาะ
นี่นะคะ อย่ามาว่าพี่ทนายของหนูค่ะ นะ พอใจจ้างค่ะ 30,000 40,000 ก็จ้างนะคะ นะ พอใจจ้างค่ะ นะ เงินก็คนเงินหนูค่ะ หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงค่ะ เชื่อไหมคะ ทนายแต่ละคนแต่ละคนค่ะ นะ ต่างคนต่างทำหน้าที่กันนะคะนะ มา รักๆ ค่ะพี่ทนายค่ะนะ กอดๆ ค่ะ ไว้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 
<laughs> ไปกอดกันอยู่คุกพุ้นเด้ออีหล่าเด้อ นะ ไปกอดกันอยู่ที่คุกนะจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ <laughs> นะครับนะ แต่อะไรครับแต่เขาหายโง่แล้วครับเขาบอกอีนี่อีนี่ไม่ฟัง อีนี่ไม่ฟังครับพี่น้อง FC เขาหายโง่แล้วเขาเลิกเป็นควายแล้วเขาว่า ทำคดีเขามันราบคาบ 4-5 คดีเงียบกิ๊บราบคาบปั๊บ เขาสูญเงินไป 350,000นะครับพี่น้อง FC แต่ไม่ทำหาอะไร มีแต่อะไรครับขี้ฝอยขี้คุยขี้โม้ นะ มีการตุ้มการหบอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะหาแดกหากินกับ FC หลังบงหลังบ้านกับ FC ได้ไปเท่าไหร่จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ นะครับพี่น้อง FC นะ อันนี้แหละครับพี่น้อง FC บาปกรรมเวรทีนี้ ไปชนรถพระทีนี้นี่แหละครับคือกรรมเวรไง ไปชนรถพระทีนี้เสียเงินอีกแหละครับทีนี้สิแตกเมาอีกจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมครับเสียเงินเขาไปเท่าไหร่ล่ะครับตอนนี้ก็ อะไรนะรถใครมาชนรถมึงอีกประตูด้านขวานะเหรอ สวยอีกแล้วครับเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว บาปกรรมเวรครับรถเขามาชนอีกทีนี้ ขับรถและไลฟ์สดไปด้วยไงครับ แล้วเข็มขัดก็ไม่คาด เป็นนักกฎหมายส้นตีนอะไรครับในนิทานเรื่องนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ รถเขาชนอีกแล้วครับ รถเขาชนอีกแล้วเห็นไหมประตูบุบเข้าไปไม่มีเงินซ่อมแล้วทีนี้ ไม่มีเงินซ่อมนะครับฝั่งขวาทีนี้ยับทั้งแผงเลยครับ เห็นไหมครับบาปกรรมเวรมาถึงแล้ว อยู่ในหน้าปั๊มทีนี้โอ้กูเหลียวโอ้รถบางหานี่ไปชนอะไรมาอีกกูว่า โอ้ทำไมกรรมเวรมึงเนาะกูว่าเนาะโอ้นิทานเรื่องนี้มันกรรมเวรจริงๆนะครับพี่น้อง FC นะ แล้วคดีสิ่งที่มันทำแต่ละคดีล้วนแต่ราบคาบนะครับไม่มีชนะอะไรสักอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับกล่องแดงในนิทานเรื่องนี้ก็หายแซบเลย หายแซบหายสอยแล้วสิ่งที่สำคัญก็ไปกราบตีนเขาอีกทีนี้ ไปแลกคดีความเขาอีกทีนี้นะ ไปกอดเขาไปญาติดีกับเขากลัวอะไรกลัวเขาฟ้องไง กับทนายโนโปโลปก ในนิทานเรื่องนี้นะ เห็นไหมครับพี่น้อง FC ดังแต่ท่อล้อไม่หมุน นะ
แป๊บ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  นี่นะครับนี่อะไรครับแป๊บแป๊บนะครับ2 ข้อ 1ไม่มีจริงครับไม่มีจริงครับแต่ผมครับถ้ามันมีครับผมชนะไปแล้วครับใส่เน้นนะครับ
นะครับใช่ไหมพี่หมอนี่ <laughs> ชนะใจราบคาบทุกอย่างเลยพี่หมอนี่เดี๋ยวเขาสูญเงินไป 350,000 แต่ละอย่างแต่ละอันแต่ละแนวนั่นสูญเงินไปแต่มันชนะแต่อย่างเนี่ยก็ยังไข่แม่นบอกพี่น้องแต่ราบคาบเปิดบัดนี้ เห็นไหม ราบคาบหมดทุกสิ่งทุกอย่างไหนบัดนี้พี่แอนบัดนี้ครับ <laughs> ราบคาบหมดทุกสิ่งทุกอย่าง วันที่เขาตัดสินก็ไม่ไปบัดนี้ ไปซีแตกนู่นไปซีแตกน้ำแดงหูสลามนู่นอยู่เยาวราชนู่นไปเลี้ยงฉลองกัน เพราะรับเงินหลายทางจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ ความคิดของกูนะมึงรับเงินหลายทางมึงรับเงิน2ทาง3 8ทางเอา FC อีกกับฝั่งนั้นอีกจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ทำไมมันถึงราบคาบ นะ มีแต่ออกมาพูดเสียงเดียวกันหมดครับพี่น้อง FC คนที่เป็นทนวยเอ้า ทำไมมันถึงราบคาบได้ เรามีตัวนี้ตัวนี้ พี่น้องต้องคิดในจุดนี้นะครับต้องคิดในจุดนี้นะครับพี่น้อง FC นะ เราต้องคิดในจุดนี้นะครับพี่น้อง FC แล้วตอนนี้ก็ไม่มีงานไม่มีการแล้วครับตอนนี้ยิ่งอยู่อำเภอนั้นเขายิ่งไม่จ้างเลยเขารู้จักนิสัยและก็สันดานมันปากต่อปากไง ยังจำได้ไหมครับพี่น้อง FC นะวันนั้นเขามาจุดธูปสาปแช่งนะครับโอเท่าแขนนี่โอ้กูย่านไฟแม่กระตอบดิเจ้าไปแต่ไหนเจ้าคือมาจุดธูป ทิ้งลูกความอีกครับในนิทานเรื่องนี้ทิ้งลูกความ
กลับไปก่อนกลับไปก่อนเดี๋ยวที่ผมตามไปกลับไปก่อนกลับไปก่อน จะมาทำไม
ด่าเขาอีกทีนี้ บักหาตำนี่ก็ด่าเขาอีกครับเขาเสียเงินไม่รู้กี่แสน แต่ไม่สนใจงาน เขาก็เลยมาตาม นะครับพี่น้อง FC นะ เขาก็เลยมาตามไงครับพี่น้อง FC เขาก็เผาพริกเผาเกลือ ให้มึงวิบัติให้มึงชิบหายให้ครอบครัวมึงล่มจมนะ นะพี่น้อง FC มันเป็นแบบนี้เขาสาปแช่งอย่างนั้นอย่างนี้ขอให้ลูกมึงชิบหายขอให้ลูกมึงตายภายใน3วันขอให้มึงตายขอให้ครอบครัวมึงชิบหายภายใน3วัน7วันเขาสาปแช่งไง เห็นไหมล่ะ นะครับพี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนี้ นะครับเนาะ มันเป็นแบบนี้ครับเขาก็เลยโอ้เขาร้องห่มร้องไห้วันนั้น ผมก็สงสารแกเนาะ เขามาหาถึงที่ได้ครับพี่น้อง FC นะ เขามาหาถึงที่นะครับพี่น้อง FC นะ